สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนบ้านหนองบอนนัยนานนท์อนุสรณ์วันนี้พวกเราจะมานำเสนอบริษัทสร้างการดี
สิ่งประดิษฐ์
จากดินญี่ปุ่น คุ้มค่าลงทุน สร้างอาชีพยั่งยืน
สร้างอาชีพยั่ง อยากรู้ว่าเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอวิภาค่ะ เป็นประธานบริษัทสร้างการดีโรงเรียนบ้านหนองบอนนัยนานนท์อนุสรณ์ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงบัวชมพูบัวสุขค่ะ เป็นเลขาและเหรัญญิกบริษัทสร้างการดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุภชยาบุตรประโคนเป็นคณะตรวจสอบบริษัทสร้างการดีค่ะ
สิ่งประดิษฐ์
จากดินญี่ปุ่น
คุ้มค่าลงทุนสร้างอาชีพยั่งยื
สร้างอาชีพยั่งยื น
น ผู้อำนวยการการสร้างบริษัทสร้างการดีของเรานะคะ คือ นางนภาพรศรีสุขนพฤกษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบอนนัยนานนท์อนุสรณ์ของเรานั่นเองค่ะ คนนี้เลย
คณะครูที่ปรึกษาของพวกเรานะคะ 1. ครูเหมียว ครูยุพินค่ะ 2. ครูเอ๋ ครูสิริพันธ์ค่ะ 3. ครูชิน ครูวรทัศน์ค่ะ
4ครูแหม่มครูกอบแก้วค่ะ 5ครูวิวครูภารวีค่ะ 6ครูมุกครูธิดารัตน์ค่ะ
แจงคุณครูพัสนันท์ค่ะ 8 คุณครูโม ครูสวิตาค่ะ 9 คุณครูเมย์ครูพรนิภาค่ะ คุณครูเหล่านี้นะคะ เป็นคุณครูที่ให้คำปรึกษาเราในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าเราจะมีปัญหาเรื่องกำไรหรือขาดทุนค่ะ คณะกรรมการนักเรียนนะคะ ก็คือพวกเราทั้ง3คนเองค่ะ
บริษัทสร้างการดีของพวกเรานะคะ สาขาเลขที่ 141 โรงเรียนบ้านหนองบอนนัยนานนท์อนุสรณ์จำกัดค่ะ จำไว้นะคะ เผื่อมาอุดหนุนร้านของเรา
แอบขายของ
วัตถุประสงค์บริษัทสร้างการดีนะคะ 1. เพื่อสร้างนิสัยให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริตอยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะค่ะ 2. เพื่อให้นักเรียนนะคะ ได้มีทักษะในการทำของใช้ของชำร่วยของตกแต่งจากดินญี่ปุ่นอย่างถูกวิธี จนสามารถนำไปสู่การประกอบอาชีพ และหารายได้ระหว่างเรียนค่ะ 3. เพื่อให้นักเรียนนะคะ มีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีค่ะ 4. เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดีค่ะ 5. เพื่อให้นักเรียนคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนค่ะ
กระบวนการดำเนินงานนะคะ ขั้นเตรียม 1. ประชุมวางแผนค่ะ 2. เตรียมการขออนุมัติกิจกรรมและมอบหมายการดำเนินงานแก่คณะกรรมการและทำงานครูและนักเรียนค่ะ
ดำเนินงานนะคะ 1. จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมการรับสมัคร
2. รับสมัครนักเรียนที่มีความสนใจในการดำเนินงาน และแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี เลขที่บริษัท 141 โรงเรียนบ้านหนองบอนนัยนานนท์อนุสรณ์จำกัดนั่นเองค่ะ
3จัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการฝึกทำของใช้ของชำร่วยจากดินญี่ปุ่นค่ะ 4. เขียนขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมค่ะ 5. ดำเนินงานตามขั้นตอนในกิจกรรม 6. จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกครั้งที่มีการทำกิจกรรมค่ะ
สรุปนะคะ 1. สร้างแบบประเมินเพื่อวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรมค่ะ 2. จัดทำรายงานสรุปผลการจัดกิจกรรมค่ะ
ความสำเร็จของการดำเนินงานนะคะ นี่คือรางวัลของรุ่นพี่เมื่อปีที่แล้วที่เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ 1. นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริตในการทำบัญชีรายรับรายจ่าย จากการจำหน่ายของใช้ของชำร่วยจากดินญี่ปุ่นค่ะ
นักเรียนมีจิตสาธารณะอยู่อย่างพอเพียงมีวินัยมีทักษะการประดิษฐ์ดินญี่ปุ่น ในรูปแบบที่หลากหลายและมีกระบวนการคิดมากขึ้นค่ะ ต่อไปพวกหนูจะพาไปชมห้องการงานอาชีพที่พวกหนู ใช้ในการผลิตสินค้าจากดินญี่ปุ่นและสินค้าอื่นๆ เช่น เค้กกล้วยหอม คุกกี้ แหนมเห็ด เห็ดสวรรค์นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
แล้วค่ะ ห้องการงานอาชีพ ห้องที่พวกเราใช้ผลิตสินค้าจากดินญี่ปุ่นและดำเนินกิจกรรมค่ะ ตามมาเลยค่ะ นะคะหนูจะสาธิตวิธีการทำดอกบัวจากดินญี่ปุ่นนะคะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตวิธีการทำดอกบัวกันนะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะนำดินญี่ปุ่นนะคะ มาผสมกับสีแดงค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราจะนำวัสลีนมาทาค่ะ หลังจากนั้นให้นำเข้าเครื่องรีดเลยค่ะ ไปก็มาปั๊มลายค่ะ
นำดินญี่ปุ่นนะคะ มาพิมพ์ลายค่ะและคลึงนะคะ เพื่อให้ได้รูปค่ะ และนำตุ้มบัวนะคะ มาติดกาวให้แน่นเพื่อความสวยงามค่ะ
และนี่คือผลงานดอกบัวจากดินญี่ปุ่น
หนูจะแนะนำสินค้าน่ารักน่ารักนะคะ เช่นพวงกุญแจค่ะ กิ๊บค่ะ และแม่เหล็กติดตู้เย็นค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนจากบริษัทสร้างการดี
สิ่งประดิษฐ์จากดินญี่ปุ่น
คุ้มค่าลงทุนสร้างอาชีพยั่งยืน บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ